ป๊าด บาดนี้ เห็ดปวกตาบครับ โอ้ย มาดอกใหญ่ดอกโตคักแท้เนาะ ดอกใหญ่คัก โอ้ย ใส่ขาเพิ่น พู้น โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่เด้อครับ พู้น นี่พู้น โอ้ สุดยอดครับ เห็ดปวกตาบยักษ์ครับ นะ ความงามของเพิ่น งามคักงามแน่ เฮ้ย งัดจักบาทเบิ่งบาด โอ้ย โอ้ย ถืกขา ขาด บ่สุด เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง โอ้ พู้น โอ้ย ใหญ่ไหม ใหญ่คักใหญ่แน่แท้บาดนี้ พู้นน่ะ โอ้ย ขาบ่สุด โอ้ย เสียดายขาเด้บาดนี้ พู้น ขาได้เป็นคืบครับ พู้น จนสุดหน้ากล้อง โอ้ย งามคักงามแน่ เอา